อย่างที่ผมแจ้งไปป้ายแดงแพงกว่าแจ๊สประมาณ 5-6 หมื่นมือ 2 ก็ถูกกว่าแจ๊สอีกประมาณ 5-6 หมื่นเหมือนกันงงไหมไปกลับนี่แสนหน่อยนะแสนถึง120,000เลยนะ
การให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงการเล่าเรื่องราวเชิงสารคดีการให้ความรู้และกรณีศึกษาไม่มีเจตนาให้ร้ายข่มขู่ทำให้เสียชื่อเสียงและชี้ช่องทางการก่ออาชญากรรมใดๆอีกทั้งช่องเรายังไม่สนับสนุนการกระทำอันผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นข้อมูลบางอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งผมมอเตอร์ Jewautocar นะผมวันนี้ผมอยู่กับตัวนี้เลยนะครับผม Honda Mobilio นะครับผมบางคนงง Mobilio คืออะไรไม่ค่อยรู้จักนึกภาพนี้ครับ Jazz ครับแต่ใหญ่กว่านะครับ Honda Jazz แต่ใหญ่กว่าแค่นั้นเองจบเลยนะครับคันนี้สภาพโดยรวมสภาพสี 95% ครับไม่มีรอยมือเดียวป้ายแดงนะคันนี้ลูกค้าเก่าผมเองนะครับเอามาฝากขายคันนี้แจ้งก่อนนะครับมีแตะหน้าเบาๆเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเบาๆผมคือยังไงนะครับรับได้เช็คศูนย์ตลอดนะครับไมล์ตรงศูนย์เป๊ะเลยนะครับอันนี้ไมล์150,000เช็คศูนย์รู้สึก149,000นะถ้าจำไม่ผิดนะคันนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่อยากเล่นรถไซส์ใหญ่นะครับไว้ขนของนะครับแต่ไม่อยากขับกระบะนะครับได้เกียร์ออโต้ได้เครื่อง1,500นะครับขนของได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถไปติดตั้งเบาะเพิ่มได้เป็น7ที่นั่งได้นะครับสบายๆในราคาถูกกว่าแจ๊สป้ายแดงแพงกว่าแต่มือ2ถูกกว่านะครับผมคุ้มค่าสุดๆเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมรอบรถนะครับแล้วก็ดูว่าห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับไปชมกันครับ คันนี้นะครับผมจิกหน้ามาหน่อยนึงนะครับจิกหน้ามาหน่อยเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับตำแหน่งนี้นะครับจิกหน้ามา เห็นระยะไหมครับนี่ครับเท่านี้นะครับจิกมาเท่านี้นะ แต่ว่าน็อตเนี่ย ไม่ได้แกะนะ น็อตเนี่ยไม่ได้แกะนะครับ ขาในยังอยู่สวยเดิมนะครับ ขอบแก้มไม่ได้แกะนะครับเดิมหมดนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับที่ทำสีมานะตำแหน่งคานหน้านะครับทำสีมาแต่ดูคุณดูน็อตไม่ได้แกะนะแต่ว่ามีโรยสีมาอันนี้คือสีเดิมอันนี้คือสีเดิมอันนี้คือสีที่โรยมาผมแจ้งตรงๆเลยโรยมาบางๆนะครับผมว่านะถ้าเดานะจริงๆรถไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ว่าประกันเนี่ยถ้าเขาเห็นว่าเขาเบิกได้เนี่ยเขาก็ทำเพิ่มหน่อยนึงแค่โรยสีแบบปาดสาดทีเดียวปุ๊บแค่นั้นเองเพราะว่าเม็ดสปอตเนี่ยผมเดี๋ยวผมให้ดูพวกนี้นะครับคมกลมดิกอยู่หมดครบนะครับ นะครับไม่มีตรงไหนที่ไม่อยู่นะเนี่ยให้ดูนี่ก็ได้นี่ เม็ดสปอตเนี่ยกลมดิกนะครับไม่เข้านะครับรถไม่ได้โดนเข้ามาเลยนะครับน็อตเดิมนะครับแต่ว่าพ่นสีมาแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเพราะเนี่ยคือสีเดิมของเขานะครับไอ้เงาเงานี่ไม่ต้องตกใจนะครับผมพ่นแว็กนะครับรถล้างแล้วพ่นแว็กนะก็เลยเป็นที่มาของว่าแตะหน้าเบาๆนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปป้ายแดงแพงกว่าแจ๊สประมาณ 5-6 หมื่นมือ2ก็ถูกกว่าแจ๊สอีกประมาณ 5-6 หมื่นเหมือนกันงงไหมไปกลับนี่แสนหน่อยนะแสนถึง120,000เลยนะทำไมถึงถูกเหตุผลที่ถูกเพราะว่าคนไม่รู้จักครับรุ่นนี้คนไม่รู้จักแล้วก็คิดว่ารถ body ใหญ่เนี่ยจะกินน้ำมันหรือเปล่าแต่งไม่สวยหรือเปล่าอยู่ที่ความชอบแต่แจ๊สเนี่ยครองใจคนไทยอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบนอกก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับว่าภายในเป็นยังไงนะครับรุ่นนี้ เบาะตัวนี้นะครับเป็นตัว S นะครับเทียบกับแจ๊สตัว S เนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไปราคาต่างกันประมาณ 60,000 ป้ายแดงนะครับคันนี้แพงกว่านะครับมือ 2 ขายถูกกว่าประมาณ 50,000นะครับเฉลี่ยคร่าวๆประมาณแสนถึง120,000แล้วแต่เต็นท์นะครับแล้วแต่สภาพรถนะคันนี้มาเยอะนิดนึงแต่รับประกันไมล์แท้แน่นอนนะครับคันนี้นะครับไมล์150,000มือเดียวป้ายแดงนะครับลูกค้ารู้จักกันเลยนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์150,000นะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพดีหมดนะครับสภาพแทบ 95 Airbag ABS ตัวนี้มีมาให้ครบนะครับอาจจะไม่หรูหรานิดหน่อยนะครับทางวัสดุเพราะว่าเป็นตัวโลแต่ว่าราคาย่อมเยามากๆนะครับคุ้มมากๆนะครับในราคานี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นมองข้างไฟฟ้าแล้วนะครับกระจกข้างนะครับเป็นไฟฟ้านะครับออโต้นะครับกระจกข้างนะครับกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับผมวิทยุติดมาใหม่นะครับของเดิมไม่ใช่เป็นแบบนี้คันนี้วิทยุติดมาใหม่ครับต่อโทรศัพท์ต่อบลูทูธนะครับช่วงนี้เป็นอะไรนะผมซื้อรถ Honda เนี่ยรู้สึกว่าลูกค้าเดิมเนี่ยจะเปลี่ยนวิทยุกันเยอะมากเลยผมไม่แน่ใจว่าวิทยุของ Honda นะครับประมาณปี14ขึ้นไปเนี่ยที่เป็นจอทัชสกรีนมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจแต่ว่าเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยช่วงนี้เข้ามารถเข้ามาหลายคันลูกค้าเปลี่ยนกันเยอะมากนะครับผมตัวนี้เนี่ยเบาะหลังพับได้นะเพื่อนๆขนของได้นะภายในเบาะผมแทบไม่ยับอะนะครับเดิมๆโรงงานเนี่ยแต่ว่าวิ่งเยอะนิดนึงเพราะว่าลูกค้าวิ่งทางไกลนะครับต่างจังหวัดแล้วก็ไม่เคยแก๊สรับประกันให้นะครับรับประกันซ่อมศูนย์เหมือนเดิมของแถมเหมือนเดิมนะครับแน่นๆนะครับสนใจติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเบาะหลังพับปรับแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม ท้ายสปอตสวยนะครับผมสวยงามนะครับสองด้านเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับสปอตสวยงามนะครับ คมนะครับอยู่ครบหมดนะครับสปอตสวยนะครับ สปอตสวยนะครับ สปอตสวยนะครับ มีท้ายมาหน่อยหนึ่งนี่มีมุมจิกมุมนี้เบาๆหน่อยหนึ่งนะครับหน่อยเดียวนะครับไม่เข้าข้างในนะครับข้างในสวยกิ๊บนี่จิกมุมนี้เบาๆมาหน่อยเดียวนะครับที่เหลือสวยเดิมสวยเดิมหมดนะครับโช้คเดิมโรงงานไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนนะครับทีนี้ด้านหลังนี่ให้ท่านผู้ชมดูด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยอลังการงานสร้างมากนะครับเก็บของได้เยอะเอาเด็กมานั่งเวลาไปต่างจังหวัดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพับเบาะให้ชมนะครับ นี่นะครับเบาะพับได้ขนาดนี้เลยนะครับนี่ครับปูอย่างนี้นะครับขนของเพื่อนๆดูความจุในการขนของนะครับ ขนได้เป็นรถกระบะเลยนะขนได้เป็นรถกระบะเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากได้ที่นั่งตัวนี้ซื้อที่นั่งมาใส่เพิ่มได้นะครับมีตัวล็อกให้นะครับ มีตัวล็อกนะครับสามารถซื้อที่นั่งนะครับแถว3มาใส่เพิ่มได้นะครับตัวนี้มีที่นั่งแถว3นะสำหรับในรุ่นตัวท็อปนะจะเป็นที่มีที่นั่งแถว3นะครับแต่ว่าตัว low เนี่ยส่วนใหญ่เขาออกแบบมาสำหรับการขนของแล้วก็ใช้ในครอบครัว 4-5 คนข้างหลังนั่งได้แต่ว่าแค่ไม่มีเข็มขัดนิรภัยนะครับก็อาจจะไม่เหมาะนิดนึงนะครับกับการนั่งนะครับแต่ว่าในการขนของไปต่างจังหวัดนะครับเปิดอย่างนี้เอาเบาะปูรองนอนนะครับไปแคมปิ้งสบายนะครับในไซส์เครื่อง 1,500 วิ่งต่างจังหวัดสบายอยู่แล้วนะครับขึ้นเขาขับ90ได้นะครับไม่เหมือนเครื่อง 1,200 ขึ้นเขาจะขับได้มัน 40-50 นะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับด้วย body รถด้วยไซส์นะครับด้วยหลายๆอย่างผมมองว่าเป็นรถครอบครัวที่คุ้มค่านะครับนั่ง5คนขับสบายนะครับผมลองมาแล้วนะครับไม่รู้จะขายอะไรนะครับตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะครับผมประวัติสายทำงานเงินเดือนประจำฟรีดาวน์นะครับรับสดมาคุยกันนะครับอาจจะใกล้เคียงฟรีดาวน์เพราะว่าคันนี้ผมขายถูกนะผมบอกตรงว่าขายถูกนะครับยอดจัดนี้ทะลุทะลวงขึ้นไปได้อีกเยอะนะครับผมหากเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งครับเจอกันในครั้งหน้านะครับผมจะเป็นรถอะไรนะครับหรือเป็นความรู้กับเรื่องรถตรงไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับมีช่องทางเพิ่มเติมนะครับทาง TikTok นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมถ้าดูแคตตาล็อกรถสามารถเข้าดูได้ที่ www.jewautocar.com นะครับผมแล้วใน EP หน้าผมจะเป็นเรื่องอะไรไว้เจอกันครับสวัสดีครับ